ฟอร์สถ้าอยากลงวีวอลนะครับกันฟอร์สรีวิวดุดอะไรเงี้ยนะฮะ หมวกก็มีต้องมีหมวกขี้แค่นั้นแหละนะครับหมวกขี้ หมวกปิโกปิโก้นะครับถ้า ไม่ได้เติมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร น้ำหนักเท่าไหร่ อ้าวไม่มีน้ำหนักบอกด้วยเอาแล้ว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 
Ooh, oh baby, take me to the feeling.
มาริโอเน็ตทำผมละ มาริโอเน็ตจ๋า ถ้ามันวางแนวตั้งเราก็จะล้มแบบนี้นะครับล้มเป็นผักเลยนะ ดับจากซอมบี้ ไม่ต้องดีใจ ชิบหายละ เราต้องมาพิสูจน์กันครับว่าเป็นกาต้าอะไรนะ ถ้ากาต้ากึ่งนี่ผมเจาะโชว์เลยนะ เอาครับไปครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ 15M ผมลอยไปแล้ว 10M ใช่ไหมประมาณ 10M นะครับ โอ้โหสาดีใจดีใจเกอร์เลย จบข่าววันนี้ไม่มีดวงแล้วเลิกเล่นละเลิกสตรีม หัวเราะกันเต็มเลยหัวเราะเยาะกันเต็มเลย ดีดวงไม่มีแล้ววะ กึ่งผี ตะกี้ไม่ได้ดูด้วยว่ามันมีผีดิบครับโอ้โหจบเลย ลาก่อย